ค่ะชื่อน้อยหน่านะคะ สิริผกา กรรณสูต ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ พี พี Group ค่ะเป็นดูในส่วนของ พี อาร์ Marketing ของแบรนด์ Roger Vivier ซึ่งเพิ่งทางบริษัทเราก็เพิ่งนำเข้ามา ในส่วนของงานนะคะ ก็จะทำ พี อาร์ เป็นหลักค่ะ แล้วก็มี Marketing ด้วย ก็คือติดต่อสื่อค่ะ magazine แล้วก็หนังสือพิมพ์ในการส่งข่าวแบรนด์ หรือว่ามีโปรโมชั่นเกี่ยวกับ Marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนดูเป็นหลัก แล้วก็จะเกี่ยวกับถ้าเกิดมี magazine มีมายืมของมาถ่ายแฟชั่น เราก็จะเป็นคนเลือกของให้ตามคอลเลกชันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้าน พี อาร์ เป็นหลักอะค่ะก็สไตล์การแต่งตัวส่วนใหญ่ก็จะชอบใส่กางเกงสแล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีดำสีโทนจะเป็นสีขาว สีดำสีเทาอะไรอย่างเงี้ยเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้ก็เป็นแขนยาวก็จะเรียบร้อยดี แล้วก็จะชอบใส่ตุ้มหูแบบติดหูอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีอ c เซสซอรี่บ้างคือแบบสร้อยคออะไรเงี้ยเพื่อให้เสื้อดูไม่เรียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติก็ทำงานออฟฟิศตั้งแต่เช้าเลิกก็ค่ำๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ในห้องแอร์แล้วก็จะแบบมีขวดน้ำวางไว้ที่โต๊ะตลอดเวลา ก็จะดื่มตลอดอะไรเงี้ยเพื่อผิวให้ผิวไม่แห้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปกติเป็นคนไม่ทานกาแฟไม่ทานอะไรที่เป็นคาเฟอีนเลยอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยดื่มเหล้าเท่าไหร่ แต่ก็จะมี drink บ้างตามโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เน้นๆหลักๆคือทานผลไม้อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีครีมที่ใช้เป็นประจำอะค่ะ เป็นครีมยากันแดดที่ทาทุกเช้าอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโลชั่นแล้วก็ครีมที่ทาเช้ากลางคืนทาเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นเป็นเหมือนเป็นน้ำอะค่ะ ทาก่อนแล้วก็อันนี้จะเป็นโลชั่นเป็นครีมที่ทาต่อกันอะไรเงี้ย เลือกครีมก็จะลองจากลองใช้ก่อน ถ้าเกิดรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นอะไรเงี้ยก็จะใช้ต่อ เพราะว่าจะเป็นคนแบบผิวค่อนข้างแพ้ง่าย ก็จะลองอันที่แบบมันเบาๆ แล้วก็ไม่ rich แบบมันไม่ไม่หนักมากแบบหน้าดูไม่เหนอะมากเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะปกติไม่ค่อยทาไม่ค่อยใช้รองพื้น จะใช้เฉพาะเวลาไปงาน ปกติก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่นธรรมดาอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าเป็นปกติถ้าสมมติไม่คนไม่ค่อยแต่งหน้าหรืออะไรหรือเป็นคนแต่งตัวเรียบก็จะเน้นคนจะเน้นใส่อ c เซสซอรี่หรือไม่ก็ เน้นรองเท้ากระเป๋าให้สีสีมันโดดออกมา ถ้าเกิดเราเป็นคนใส่แบบเข้มเหมือนในหนังก็เป็นคนใส่อย่างนี้เหมือนกัน ก็จะจะเน้นอ c เซสซอรี่ค่ะแล้วก็กระเป๋ารองเท้าที่เป็นสีสัน